สังเกตไหมครับว่าการแตกกอของข้าวแต่ละต้นจะไม่เท่ากันนะครับ มันก็จากหลายปัจจัยนะ แต่ผมมองว่าด้วยสภาวะเดียวกันนะครับ น้ำเท่ากัน ดินเท่ากันนะครับ ข้าวที่ปลูกในพื้นที่เดียวกัน ต้นที่ถูกส่งต่อมาด้วยพันธุกรรมที่ดี มันจะแสดงลักษณะและก็ส่งต่อพันธุกรรมที่ดีนะครับ ปลูกข้าวด้วยกล้าหนึ่งต้นก็คือมาจากข้าวหนึ่งเมล็ดนะครับ อย่างเงี้ยแตกกอสวย แตกกอดี แตกกอเยอะนะ ทีนี้เราก็ไปดูที่รวง ดูที่เมล็ด ดูที่คอรวง ดูการจับเมล็ดหลายๆ อย่างประกอบ แต่เบื้องต้นเนี่ยทรงกอต้องได้นะฮะ ทรงกอได้นะครับ นั่นคือเวลาเราคัดพันธุ์เนี่ย อย่างผมทำไร่หนึ่งผมใช้เมล็ดพันธุ์ไม่ถึงกิโล ไม่ถึง 1 กิโลกรัม เพราะว่าเราใช้ด้วย เราคัดตั้งแต่เมล็ดแล้ว เมล็ดเต็มนะครับ เมล็ดที่เต็มสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เอามาเพาะกล้า แล้วนำกล้านั้นไปปักดำต้นเดียวด้วยระยะที่เหมาะสมนะครับ เพราะงั้นเมื่อเอาพื้นที่ 1 ไร่ 1,600 ตารางเมตร มาหารด้วยจำนวนของต้นกล้าเนี่ย มันไม่ได้เยอะเลยนะครับ ก็แค่ไม่เกิน 6 ขีดนะครับ เต็มที่ก็กิโลหนึ่ง ถ้าบางพันธุ์ที่แตกกอไม่ดีเหลืออายุสั้นอย่างเงี้ย อย่างสูตรบุตรเงี้ย ผมดำอยู่ 30 เซนอย่างเงี้ย ปีหน้าอาจจะขยับเข้ามา เพราะว่ามันอายุมันแค่ 4 เดือนนะครับ เป็นข้าวไม่ไวแสง อายุ 120 วันนะครับ การแตกกอมันก็มีลิมิตอยู่วันนี้แหละ เต็มที่ก็ 10 กว่าต้นนะครับ อย่างเงี้ยได้ โดยสภาวะเดียวกันเนี่ย มันให้ลักษณะเด็ด อย่างกอบางกออย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาเนี่ย ก็จากข้าวหนึ่งเมล็ดจากกล้าหนึ่งต้นเหมือนกันนะครับ นั่นคือทำไมเวลาเราคัดพันธุ์ออกไปอะราคามันถึงแพง แล้วทำไมผมยังไม่ขายนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้คุณลักษณะที่ดีเราก็ไม่กล้าขาย เพราะว่าข้าวพวกนี้ข้าวเขามีเจ้าของเขามีครูนะครับ อาจารย์ท่านพัฒนามาใช้หยาดเหงื่อแรงกายใช้เวลาทุ่มทุกอย่างเพื่อได้ข้าวหนึ่งพันมา คนที่รับไปแค่ไปขาย แค่มาเอาไปปลูกแล้วไปขายต่อจริงไม่ใช่ ผมมองว่าคุณต้องเห็นคุณค่าของข้าวแต่ละพันธุ์ที่เขาพัฒนาขึ้นมา เพราะงั้นเวลาคุณจะส่งต่อ คุณต้องส่งต่อสายพันธุ์ที่ดี ไม่ใช่ว่าคุณได้ข้าวเมล็ดเป็นเมล็ดข้าวเปลือกมา คุณก็ขายเป็นเมล็ดพันธุ์ไปไม่ใช่นะครับ ไม่งั้นมันก็เนี่ยมันถึงเพี้ยนไง เพราะว่าส่งต่อกันไม่ได้คัด ตอนนี้สืบกลับไม่ได้ อย่างสูตรบุตรเนี่ยสืบกลับไม่ได้ต้องไปเอามาจากห้องเย็น เก็บไว้ตั้งเป็นกี่ปีแล้วเกือบ10 ปีนะครับ ก็กลับไปเอาจากห้องเย็นที่มหาลัยแห่งหนึ่ง เพื่อเอากลับมาปลูก นะครับเป็นเวอร์ชันที่เก็บรักษาอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้ขาย เพราะว่าผมยังคัดไม่เป็น ผมยังไม่รู้คุณลักษณะที่ดีของมัน ทีนี้ครูก๊อฟ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอีกคนหนึ่งเขาจะมาช่วยคัด แล้วก็เก็บ แล้วก็ปลูกต่อ นั่นคือการเก็บพันธุ์ของอาจารย์ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา อย่างผมเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ ไม่ได้ไปเรียนหรืออะไรกับท่าน แต่ว่าเราเชื่อมั่นเรานิยมชมชอบศรัทธาอะไรเงี้ยเราก็ ไปทำตามแล้วเอาเลือกพันธุ์ที่ท่านพัฒนามาปลูก นะครับ อย่างเงี้ย เราก็ดูกออย่างเงี้ยกออย่างเงี้ยผ่าน ถ้ากอถัดไปอย่างเงี้ยไม่ผ่าน เราก็เลือกกอนั้น แล้วก็ทีนี้เราก็มาดูรวงแล้ว ถ้าจะปลูกต่อปีหน้าผมก็ใช้แค่ไม่กี่กอ เต็มที่ก็ กอหนึ่งมันได้สัก ครึ่งขีด นะครึ่งขีดผมก็ใช้แค่10กอก็พอแล้วนะครับ ก็พอแล้ว ที่เหลือก็ขายเป็นข้าวเปลือกไปนะฮะ หรืออันอย่างเงี้ยเขารับซื้อเป็นข้าวเปลือกแล้วที่ให้ราคาที่สูงพอสมควรนะครับเพราะว่าเขาจะไปทำเครื่องสำอางด้วยข้าวพันธุ์นี้ด้วยคุณลักษณะของมัน มันเหมาะที่จะไปทำ นั่นนี่นะ ไม่ใช่ว่า เอ้ยได้ข้าวเปลือกแล้ว มันจะขายเป็นข้าวพันธุ์เลยไม่ใช่นะเนี่ยมันจะต้องมี โซนปลอดภัยอย่างเงี้ย มันไม่ได้อยู่กับใคร แล้วก็ไม่ออกรวงพร้อมกับพันธุ์อื่น ที่มีโอกาสที่จะผสมเกสรกัน ทำให้พันธุ์มันเพี้ยนไปได้นะครับเพราะงั้นการส่งต่อพันธุ์ หลาย ๆ อย่างมันเกิดจากการผสมข้ามพันธุ์ นะครับผสมข้ามพันธุ์แล้วก็ไปปลูกต่อแล้วก็มันก็เพี้ยนไปเรื่อย พันธุ์โบราณมันถึงหายไป นะครับ เพราะมันถูกไม่ได้ถูกการดูแลรักษา เก็บรักษาแล้วก็คัดสรรพันธุ์เก็บไว้นะฮะ อย่างเงี้ยก็ไม่เอา อย่างกอนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลย นะครับ อย่างกอนี้เอาเนี่ยอย่างเงี้ยเอาเนี่ยกอสวยกอแน่น นะครับ ทั้งที่ เนี่ยอยู่ในภาวะเดียวกันนะ สภาวะเดียวกันดินด้วยดินเดียวกันน้ำเดียวกัน แต่ทำไม กอเนี่ยถึงต้องเลือกนะครับกอนี้เลือกไว้ก่อน ทีนี้มาดูรวง ดูรวงต่อ ดูรวงต่อด้วยดูเมล็ด นะฮะ ดูการจับรวงดูหลายๆอย่าง ดูคอรวง ดูหลายๆอย่าง นะครับ ที่สำคัญคือ อยู่ในโซนปลอดภัย นะครับ ห่างจากแปลงที่มีข้าวพันธุ์อื่นปลูกไม่ต่ำกว่า3 เมตร หรือไม่มีเลยยิ่งดีนะฮะอย่างเงี้ยไม่มีเลยเพราะว่ามันออกรวงหลังเพื่อน นะครับออกรวงหลังเพื่อนมันตากเกสรหลังเพื่อน โอกาสที่จะผสมกับพันธุ์อื่น ก็ไม่มี ตรงเนี้ยคัดได้ ก็มาดูว่ากอไหนเหมาะ ดูกอดูรวงดูเมล็ดนะฮะ นั่นถึงทำให้ผมปีนี้ผมไม่กระจายพันธุ์รวมถึงอรวีด้วย นะครับจากแปลงผมยังไม่กระจายถ้าผมยังทำแล้วพัฒนาในพื้นที่ยังไม่ดีพอแล้วก็ ยังไม่แตกฉานกับมันผมจะไม่ขายพันธุ์นะเพราะว่าเอาไป พวกคุณซื้อเมล็ดพันธุ์จากผมไปแล้วมันทำแล้วมันไม่ได้อย่างที่โฆษณาหรือคนอื่นเขาขายแล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมเราทำไม่ได้อย่างเขาวะ นะครับเราต้องรู้โน้ตฮาวด้วยว่าทำยังไงมันถึงจะได้ผลผลิตสูงแล้วก็ให้มันหอม ให้มันอะไรเราถึงส่งต่อได้นะครับเพราะงั้นผมถึงบอกว่า ถ้าจะเอาเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวผมบอกแหล่งให้ว่าไปซื้อคนนี้นะมั่นใจได้ว่าคุณได้พันธุ์แท้แน่นอน แล้วก็เขาจะรู้โน้ตฮาวในการทำในการกระบวนการผลิตมันด้วย นะครับไม่ใช่ว่าเอาไปแต่เมล็ดแล้วก็ไปปลูกกันไม่ใช่ อย่างกอนี้ก็สวย นะฮะอย่างกอนี้ก็เลือกไว้ ไอ้ตัดไม้แล้วมาปักไว้ ตอนเกี่ยวเรายังไม่เกี่ยวเราจะเกี่ยวให้มันแก่ก่อนแล้วค่อยเกี่ยว นะครับอันนี้คือการเลือก เบื้องต้นในการเลือกเมล็ดพันธุ์ในการเก็บเมล็ดพันธุ์ส่งต่อนะฮะ